สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้นะครับผมก็มาพบกับผมพี่จ๋าเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ที่ ครัวทหารพรานนะครับผมครัวทหารพรานก็ อยู่ในหน่วยนะครับผมก็หลังจาก จบภารกิจไปนะครับผมวันนี้ก็ออกไปปฏิบัติภารกิจ เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมก็หลังจากจบภารกิจไปนะครับ เราก็จะ มา ทำกับข้าวนะครับ ถึงรอบที่ว่าต้องทำกับข้าวกันแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับก็มาช่วยหัวหน้าเผ่านะครับ มาช่วยหัวหน้าเผ่าทำกับข้าวนะครับ ผมก็จะมา ทำเมนู ผัดเผ็ดนะครับ ผัดเผ็ดเนื้อวันนี้นะครับ ผมโอ้กินเนื้อเลย กินของราคาแพงเลยวันนี้นะครับ ผมก็จะมาผัดเผ็ดเนื้อกันนะครับ ผม ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมก็จะมาแนะวิธีให้กับพี่น้องทุกคนนะครับ ผม ว่าวิธีการผัดเผ็ดแกงใต้นะครับ ผมการผัดเผ็ดนี่คือ ต้องทำยังไงต้องใส่อะไรบ้างนะครับ ผมเชื่อว่าบางคนนี่คือ ยังทำไม่เป็นนะครับ หรือว่ายังไม่รู้ขั้นตอนยังผมก็ ไม่ได้ว่าถนัดเท่าไหร่นะครับ ผมแต่ก็ทำได้นะครับทำได้ เดี๋ยวผมจะมาแนะวิธีให้พี่น้องดูกันนะครับ ผมขั้นต้นไปเราไปเชือดเนื้อกันก่อนนะครับ ขั้นต้นนะครับพี่น้องเราก็จะมาเชือดเนื้อนะครับ จะมาเชือดเนื้อใส่ นี่ตั้งไว้นะครับ เนื้อที่เราใช้นะครับ ผมก็จะเป็นเนื้อซีลเนื้อแพ็ค แช่แข็งไว้ใช่ไหม ที่เขาขายนะครับในพื้นที่นะครับ ผมก็จะเป็นแพ็คอย่างนี้นะครับ ผม เราก็มาเชือดเนื้อนะครับ เดี๋ยวเชือดเนื้อเสร็จเราก็ค่อยไปผัดเครื่องนะครับ ผม นะครับพี่น้องก็สิ่งที่เราต้องใช้นะครับในการผัดเผ็ดนะครับมีวัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ เป็นถั่วฝักยาวแล้วก็จะเป็นหอมใหญ่นะครับ ผมหอมใหญ่ นี่ นะครับ ก็ใครชอบแบบเยอะๆก็ใส่เยอะๆนะครับ ผมชอบน้อยก็ใส่น้อยนะครับ ตามความเหมาะสมเลยนะครับ ผมอันนี้ก็จะเป็นพริกหยวกนะครับ ผม เดี๋ยวเรามาหั่นใส่กันนะครับ ก็วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ผมที่มาช่วยทำกับข้าว ในโรงครัวนะครับ ผมก็ให้น้องๆได้กินกันนะครับ โอ้ยแสบตาพี่น้อง แสบตา แสบตา โอ้ยหั่นไปร้องไปเลย
เสียใจ
จะร้องทำไมอาจารย์
แสบตาพี่น้อง
จ่าไม่ต้องเสียใจ
จะร้องไห้แล้ว เดี๋ยวก็กินเล่นเนี่ย กินเล่นร่วงมั้ง
โอ้ยแสบตามากเลยพี่น้อง ต่อไปนะครับ การหั่นพริกหยวกนะครับผม พริกหยวกการหั่นใส่ผัดเผ็ดนะครับเราก็หั่นเฉียงนะครับ โอ้ยผมแสบตามากเลยตอนนี้ นี่ครับพี่น้องก็วัตถุดิบเครื่องเคียงที่เราต้องใส่นะครับผม รอหัวหน้าเผ่าเชือดเนื้อเสร็จก่อนนะครับ เนื้อของเรา
เหลืออีก2 โลครับจะเสร็จ
นี่หน้าตาคุณเชือด
เคร่งเครียดมากแล้วครับในตอนนี้
เชือดจนมือสั่นแล้ว นะครับก็โอเคเดี๋ยวเรามา หั่นใบมะกรูดกันนะครับผม นะครับพี่น้องก็โอเคขั้นต้นนะครับเราก็ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับเพื่อที่จะผัดเครื่องน้ำนะครับผม นี่เทน้ำมันลงไปเลย ใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะครับ พอประมาณ โอ้ แก๊สแรงเกินไปก็หย่อนหน่อยนะครับ หย่อนหน่อย หย่อนหน่อยนะครับผม เนื้อนี่ 4 กิโลนะครับพี่น้อง เนื้อที่ว่าต้องผัดนี่ประมาณ 4 กิโลนะครับผม เพราะฉะนั้นเครื่องนี่ต้องใส่เยอะๆ หน่อยนะครับ ถ้าไอ้เครื่องที่ไม่เผ็ดนี่ยิ่งต้องใส่เยอะนะครับผม โอ้ หอมเลยพี่น้อง ใส่เครื่องลงไปหอมเลยนะครับผม ต่อไปก็กะปินะครับ กะปิก็เศษ 1 ส่วน 4 ของเครื่องนะครับผม เศษ 1 ส่วน 4 ของเครื่องที่ใส่นะครับ แล้วก็เราเน้น เน้น เน้น เน้นให้มันเข้ากันนะครับผม ผัดเครื่องพี่น้อง เราต้องผัดให้หอมเลยนะครับผม เครื่องที่เราจะแกงนี่เราต้องผัดให้หอมนะครับผม ถ้าใครชอบแบบเผ็ดๆ นะครับผม ผมแนะนำให้สั่งเครื่องจากนครนะครับผม จากนครศรีธรรมราชหรือจากพัทลุงนะครับ รับรองได้เผ็ดแน่นอนนะครับผม ถ้าใครชอบแบบเผ็ดๆ นะครับ หรือถ้าพี่น้องคนไหนตำเองได้นะครับ ตำเองได้ก็เราจะเอาเผ็ดตอนแบบไหนเราก็ใส่พริกลงไปนะครับผม ก็ไม่ได้ยากมากมายเลยนะครับผม การตำเครื่องนะครับ ก็มีข่า มีตะไคร้ กระเทียมนะครับผม พริกไทย ขมิ้น แค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็เกลือใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ตำ ตำ ตำ ตำให้เข้ากันนะครับผม สุดท้ายก็ใส่กะปิแล้วก็ตำรวมกันนะครับ แค่นั้นก็ได้แล้ว ถ้าพี่น้องคนไหนทำเครื่องเป็นนะครับ ก็แนะนำทำเครื่องนะครับผม เราชอบรสชาติไหนนี่คือจะได้ออกมาแบบนั้นเลยนะครับผม แต่การตำเครื่องแกงใต้นะครับ มันจะแตกต่างกันกับเครื่องฝั่งอีสานนะครับ เครื่องฝั่งอีสานนี่คือการตำพริกตำอะไรนี่คือจะไม่ละเอียดเท่าไหร่นะครับ แต่เครื่องแกงใต้จะตำละเอียด ไอ้เม็ดใดจะตำละเอียดแตกหมดเลยนะครับผม แต่ของอีสานนี่คือตำ ตำ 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 ตำแบบไม่จำเป็นต้องละเอียดนะครับ แล้วแต่สูตร แล้วแต่แกงนะครับผม ถ้าเหมือนเราแกงอ่อมแกงอะไรอย่างนี้ ถ้าเรามาตำเครื่องละเอียดมันก็ไม่ใช่สูตรอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือแกงใต้นี่ต้องตำให้ละเอียด ถ้าแกงอีสานนี่จำพวกแกงอ่อมอะไรก็ไม่จำเป็นต้องตำละเอียดนะครับผม นะครับผม ก็ขั้นต้นก็ผัดเครื่องให้สุกก่อนนะครับผม ผัดเครื่องให้สุกผัดเครื่องให้เข้ากันนะครับ เพราะว่าหัวหน้าเผ่ายังเชือดเนื้อไม่เสร็จเลยนะครับพี่น้อง <laughs> ก็ต้องรอหัวหน้าเผ่านะครับ เครื่องสุกแค่ไหนก็ต้องคอยเนื้อให้เสร็จก่อนนะครับผม ทีนี้ผมจะใส่น้ำมันลงไปอีกนิดนึงนะครับผมรู้สึกว่าเครื่องมันแห้งเกินไปนะครับ พี่น้องคนไหนที่ว่าดูอยู่นะครับผมก็ สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับผมวิธีการตำนะครับ ชื่อแกงนี้เขาเรียกว่าแกงผัดเผ็ดนะครับผมผัดเผ็ดนี้เราต้องผัดเครื่องลงให้เสร็จก่อนนะครับผม ผัดเครื่องลงให้สุกก่อนนะครับ ก็ ตามนี้เลยนะครับผม พี่น้องคนไหนที่อยากจะทำนะครับผมเปิดคลิปผมแล้วก็ ดูตามขั้นตอนไปได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้พี่น้องดูเป็นขั้นตอนไปนะครับ นะครับพี่น้องก็ถ้ามีจำพวกนมสดนะครับถ้ามีนมสดเราก็ใส่นมสดได้นะครับผมใส่นมสดหรือว่าเราจะหยอดหัวกะทิลงสักหน่อยก็ได้นะครับผมผัดเผ็ดนี่ แต่ถ้ามีนมสดนี่ผ่านเลยนะครับมีนมสดนมไอ้นกเหี่ยวนะครับผม ซื้อได้เลยนะครับ ทีนี้มันแห้งเกินไปนะครับผมก็จะหยอดน้ำสักหน่อยนะครับ ผมก็จะหยอดน้ำสักหน่อยนะครับผม บางคนถามว่าเอ้ยพี่จ่าผัดเผ็ดก็หยอดน้ำด้วยเหรอพี่น้องลองดูไอ้ร้านอาหารตามสั่งนะครับเขาจะหยอดน้ำใส่น้ำด้วยนะครับผม ผัดเผ็ดนะครับแต่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่น้ำก็คือใส่น้ำอย่าให้เครื่องมันเข้มเกินไปอย่าให้มันแข็งเกินไปนะครับผมเวลาเรามาผัดกับเนื้อมันเดี๋ยวมันไปกองอยู่ที่เดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นนี่คือให้มันเละๆอย่างนี้สักหน่อยนะครับ ได้ จามแล้วพี่น้อง แสดงว่าน่าจะอร่อยอยู่นะครับผม โอเค ตอนนี้ก็เครื่องสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็รอเนื้อจากหัวหน้าเผ่าเอามาใส่นะครับ ก็กระทะนี้ก็กินกันทั้งกองร้อยนะครับผม กินกันทั้งหน่วยนะครับ ก็สูตรของผมนะครับ กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกินนะครับผม <laughs> ผมจะใช้สูตรเดิมนะครับผม ครัวทหารพรานนะครับ ครัวลมใต้ปีก ก็อยู่ที่บ้านนี่ตอนที่ผมเป็นวัยรุ่นนะครับ อยู่ที่บ้านนี่ผมไม่เคยทำเลยนะครับ พี่น้อง ผมไม่เคยทำไม่เคยแกงเลย ให้แม่แกงตลอดเลยนะครับ แต่พอเรามาใช้ชีวิตลูกผู้ชายนะครับ ใช้ชีวิตทหารนะครับ ผมก็ไม่มีผู้ใดมาทำให้นะครับ เราก็ต้องช่วยกัน เราก็ต้องทำให้เป็นนะครับทำให้เป็น เมื่อก่อนนี่ผมทำไม่เป็นเลยนะครับทำไม่เป็นเลย เสร็จแล้วหลังจากนั้นนี่พอผมออกจากบ้านมานะครับ ก็ไม่มีใครทำให้ก็ต้องทำเองนะครับ ผม โอเค มาแล้วนะครับ เนื้อมาแล้วเทลงไปเลย นี่ คลุกเคล้าเครื่องกับเนื้อให้มันเข้ากันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวน้ำในเนื้อมันก็จะออกมาอีกนะครับ ผมต้องขออภัยสำหรับคนที่ว่าไม่กินเนื้อด้วยนะครับผม แต่คือเราไม่กินเนื้อก็ไม่เป็นไร เราเอาสูตรไปผัดกับหมูหรือผัดกับไก่ก็ได้นะครับผม ผัดกับกุ้ง ผัดผัดทะเลก็ได้นะครับผม ผัดเผ็ด ผัดรวมมิตรทะเลก็ได้นะครับผม ผัดพริกแกงนะครับผม ก็เหมือนกัน เหมือนกันนะครับผม ใช้สูตรเหมือนกันเลยนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เครื่องมันเข้ากันนะครับ เครื่องมันเข้ากันกับอันนี้ ให้เครื่องเข้ากันกับเนื้อนะครับผม พูดถึงนี่แกงกระทะใหญ่ๆ นะครับพี่น้อง แกงกระทะใหญ่ๆ นี่จะแกงยากนะครับ แกงยากกว่าแกงแบบครอบครัวนะครับผม ถ้าแกงแบบครอบครัวนี่กิโลหนึ่งหรือว่าครึ่งกิโลนี่มันจะแกงง่าย มันจะใส่เครื่องปรุงง่าย จะกะง่ายนะครับ แต่แกงทิ้ง 4 กิโล 5 กิโล 10 กิโลแบบนี้กระทะใหญ่ๆ นี่มันจะแกงยากนะครับผม เพราะว่าเรากะเครื่องปรุงยาก ทั้งนี้ทั้งนั้นเครื่องปรุงเราก็จะใส่ทีเดียวก็ไม่ได้นะครับ เราก็ค่อยๆ ใส่ ค่อยๆ ชิมไปนะครับผม เทคนิคง่ายๆ นะครับ พี่น้อง FC บางคนคิดว่าพี่โอสงสัยพี่จ๋าทำกับข้าวไม่เป็นแน่เลย ให้อาจารย์เพชรทำให้ตลอดนะครับ เพราะว่าที่ว่าผมให้อาจารย์เพชรทำนี่คือ มักจะแกงฝั่งอีสานนะครับ แกงฝั่งอีสานแกงไปในแนวนู้นนะครับ แต่ถ้าแกงใต้นี่คือผมทำเองนะครับ แต่ถามว่าผมทำเป็นไหมไอแนวอีสานก็ทำได้อยู่นะครับ แต่ต้องมีคนช่วยนะครับ ผมแต่เหมือนกับตำบักหุ่งอะไรอย่างนี้โอเคเลยทำได้อยู่นะครับ ผมแต่แกงเปิดแกงอ่อมแกง จำพวกนี้นี่คือต้องมีคนช่วยทำนะครับ ผมไม่งั้นนี่คือรสชาติจะไม่เหมือนต้นตำรับนะครับ ส่วนมากแกงอ่อมแกงอะไรอย่างนี้นะครับ ที่แกงกันด้านในนี่คือผมจะไปนั่งที่บ้านหัวหน้าเผ่านะครับ ผมก็ไปนั่งกินด้วยกันตอนที่ว่าเขาแกงกันนะครับ โอเคนะครับ ผมก็ตอนนี้ก็รอเนื้อสุกนะครับ นี่เลยครับพี่น้องก็หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ผม ก็เนื้อเริ่มจะสุกแล้วนะครับ เราชื่อว่าแกงผัดเผ็ดนะครับ ผม นี่เห็นไหมพี่น้องพอน้ำที่เนื้อมันออกนะครับ น้ำมันก็จะเริ่มเยอะนะครับ ผม นี่ เพราะฉะนั้นนี่แกงเนื้อนี่ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะครับ เดี๋ยวน้ำที่เนื้อมันก็จะออกมานะครับ คล้ายๆแกงคั่วกลิ้ง สูตรนครเลยนะครับ ผมดูพี่น้อง ดูพี่น้อง น้ำมันจะออกมาเยอะเลยนะครับ ผม ตอนนี้ผมก็ร้อนมากเลยนะครับไอ้กลิ่นไอเครื่องมันมากระทบนะครับ ผมร้อน ตอนนี้เนื้อสุกแล้วนะครับพี่น้อง เนื้อสุกเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาปรุงกันนะครับ ผม นะครับพี่น้องก็ อันนี้นะครับ เกลือ เกลือนะครับ ผมใส่ลงไปเลย เนื้อ4 กิโลนะครับ เอาใส่ลงไปกันต้นใส่ลงไป1 ช้อนก่อนนะครับพูน <laughs> กันต้นใส่ลงไปช้อนหนึ่งก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยชิมนะครับ ผมอย่ารีบใส่นะครับ ผมแกงเยอะๆนี่เรารีบใส่ไม่ได้นะครับ เรา ใส่เรื่อยๆแล้วก็ชิมไปเรื่อยๆนะครับ ผมอันนี้ผงนัวอาจารย์เพชร <laughs> นะครับ ผมชูรสนะครับ ช้อนหนึ่งพูนๆ <laughs> ได้สูตรของพี่เอโพดำมา <laughs> มีเกลือกับชูรสนะครับผม ไอ้จำพวกรสดีอะไรไม่ต้องใส่นะครับ ใส่น้ำตาล ต่อไปน้ำตาล น้ำตาลด้วยของผมนะครับ หนึ่งช้อนนะครับผม ทีนี้เราก็กูจากูจานะครับผม เป็นภาษายาวีก็กูจากูจาก็คือหมายความว่าคนนะครับ <laughs> คนให้เข้ากันนะครับผม ผมนี่ไม่ได้สอนภาษายาวีให้พี่น้องฟังหลายวันแล้วนะครับ เป็นเดือนแล้วมั้ง ไม่ได้สอนภาษายาวีนะครับ ก็ผมเองก็ยังไม่ถนัดเลย <laughs> ต่อไปพี่น้อง ชิม โอ้ ดูพี่น้อง ขนาดใส่แค่ครั้งเดียวนี่ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ อร่อยแล้ว ทีเดียวเลย เดี๋ยวผมจะใส่ไอ้เกลือลงไปอีกนิดนึงนะครับ ผมชอบแบบเค็มๆสักหน่อย นิดเดียวนะครับผม น้ำตาลไปอีกนิดนึง โอเค น่าจะแจ่มแล้วครับพี่น้อง ต่อไปนะครับ ผมจะหยอดกะทิลงไปสักหน่อยนะครับพี่น้อง เพื่อความนัวนะครับ หรือถ้าไม่ใส่กะทิก็ใส่เป็นจำพวกนมสดก็ได้นะครับผม นมสดก็ส่วนมากตามร้านอาหารตามสั่งอะไรอย่างนี้ ก็จะใส่นมสดกันนะครับผม เพราะว่านมสดนี่มันรสชาติมันจะหวาน มันจะหอมนัวนะครับผม แต่นี่เราไม่มีนมสดนะครับ เราก็หยอดกะทิลงไปสักหน่อยนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับผม เดี๋ยวถ้าใส่เยอะนี่จะกลายเป็นแกงกะทิอีกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ผมก็จะเป็นกะทิขวดนะครับผม นี่พี่น้อง ใส่กับอันนี้เลย นะครับ ผมก็จะใส่สักสองหวัก เพราะว่าแกงมัน เนื้อมัน 4 กิโลนะครับผม ใส่แล้วก็จะชิมดูนะครับ เดี๋ยวถ้าใส่หมดขวดนี้จะกลายเป็นแกงกะทิทันทีนะครับผม เพราะฉะนั้นนี่ ใส่เยอะไม่ได้นะครับ ไอ้แกงกะทิกับแกงผัดเผ็ดนี่มันแตกต่างกันไม่ได้เยอะทีนะครับพี่น้อง หอมขึ้นมาแล้วนะครับ เนื้อนะครับพี่น้องเนื้อนี่ถ้าเราแกงนานเกินไปไม่ว่าจะเป็นเนื้อหรือเป็นหมูนะครับ ถ้าเราแกงนานเกินไปเนื้อมันก็จะแข็งนะครับผมเนื้อมันจะเหนียวไม่ใช่แข็งเนื้อมันจะเหนียวแต่ถ้าเราแกงพอดีพอดีพอควรนี่คือเนื้อมันจะนิ่มน่ากินนะครับเพราะฉะนั้นนี่ไม่แกงเนื้อนี่ไม่ต้องแกงนานนะครับผมไม่ต้องแกงนานเอาไว้พอสุกนะครับเอาไว้พอสุกก็โอเคละได้แล้วนะครับผม โอเคนะครับผมก็จะชิมอีกรอบนึงนะครับเมื่อใส่กะทิหยอดกะทิลงไปแล้ว อร่อยมากนะครับ ต่อไปนะครับพี่น้องผมก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไป ใส่ถั่วฝักยาวเสร็จแล้วก็คนคนคนนะครับพี่น้อง คนให้มันเข้ากันนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่คนนี่ไอถั่วฝักยาวก็ไปกองอยู่แต่ถั่วฝักยาวเนื้อก็มากองอยู่แต่เนื้อนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ไอแกงกระทะใหญ่ๆแบบนี้ต้องคนนะครับผม หน้าตาก็จะอยู่ประมาณนี้เลยต่อไปนะครับพี่น้องต่อไปนี่ใส่ พริกหยวกแล้วก็ไอ หอมใหญ่ลงไปนะครับ แล้วก็คนอีกทีนึงนะครับ <laughs> รู้ได้ไงว่าเผ็ดอ่ะ <laughs> เดินผ่านก็รู้เลยใช่ไหม พี่น้องทีนี้มาผมมาชิมเนื้อดูนะครับ อร่อยมากเนื้อก็นิ่มดีพี่น้อง เนื้อก็นิ่มน่ากินนะครับ มีน้องๆเดินผ่านว่ากับข้าวเผ็ดแน่นอนนะครับ คือ <laughs> เดินผ่านก็รู้แล้วเผ็ดนะครับ แต่ที่จริงในเครื่องนี้มันไม่เผ็ดนะครับ ก็กินได้นะครับผม ก็โอเคนะครับ รสชาติก็โอเคแล้วนะครับผม เดี๋ยวรอถั่วฝักยาวแล้วก็ ไอ้จำพวกพริกหยวกนี่สุกก็โอเคได้แล้วนะครับผม แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายผมจะโรยใบมะกรูดลงไปนะครับ โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาดูหน้าตานะครับ หน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูหน้าตากันนะครับ พี่น้องว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แกงผมน่ากินไหมหรือว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ก็นี่เลยนะครับพี่น้องหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ ก็สีมันจะออก เข้มๆสักหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นผัดเผ็ดเนื้อนะครับ ถ้าจะผัดเผ็ดหมูนี่ก็จะสีมันไม่เหมือนเนื้อนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ เป็นไงน่ากินไหมครับผม แกงเยอะนะครับผมแกงเยอะก็กินกันเยอะนะครับ ก็มันพูดถึงถ้าไม่เคยแกงมันจะกะยากสักหน่อยนะครับผมเครื่องปรุงอะไรต่างๆนะครับจะแกงยากนะครับผมไม่เหมือนกับแกงทีละครึ่งกิโล1 กิโลนะครับ โอเคนะครับผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมก็ ลิดพร้าวนะครับแกง
อื่นตอนแรก
ตอนแรงเมื่ออื่นตอนแรงนะครับผม <laughs> แกงเขียวหวานลูกชิ้นนะครับผมก็ปอกมะพร้าวตั้งไว้ก่อนนะครับผมมื้อนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ พี่น้องก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมก็มาทำให้กับพี่ๆ น้องๆ เพื่อนๆ ของเราได้ดูกัน แล้วก็มาช่วยหัวหน้าเผ่าทำกับข้าวให้น้องๆ กินกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมพอดีผมว่างพอดีนะครับ อยู่ที่กองร้อยนะครับ ผมหัวหน้าเผ่าว่าจะมาลองฝีมือให้หน่อยวันนี้นะครับ ผมก็เลยจัดให้เลยนะครับ ผมก็ตามนี้เลยนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย อร่อยนะครับ ผมก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่กับผมพี่จ๋าคลิปต่อไปนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ